รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการครอบจักรวาลกับดิฉันปันพักศิชารา,รายรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะสัปดาห์นี้ปันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ตำบลห้วยกรดอำเภอสันบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะนอกจากที่นี่นะคะจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วรวมถึงวัดวาอารามต่างๆอย่างเน้นถึงความสำคัญต่อการพัฒนาชุมชนและสังคมค่ะ รวมถึงนะคะเขาได้นําสิ่งที่ชุมชนมีอยู่นํามาต่อยอดค่ะนั่นก็คือต้นตาลน,นั่นเองค่ะและที่นี่นะคะเขาก็ได้ทําผลิตน้ําตาลตโหนดขึ้นอย่างจริงจังค่ะและช่วงหน้าค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทจะมาพูดถึงวิธีการทําน้ําตาลตโหนดรวมถึงนะคะจุดเริ่มต้นในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ที่ตําบลห้วยกรดคุณผู้ชมต้องติดตามกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนรายการโดยไส้กรอกตราบีลักกี้หลากหลายเมนูอร่อยกับม่วนศูนและตอนนี้ค่ะปันนั่งอยู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านสุธิพงศ์จุนเจริญสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะท่านผู้ว่าคะตั้งแต่มานั่งอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะแล้วก็เรามองไปรอบๆข้างนี่จะเห็นนี่ จริงแค่จริงค่ะตาลตัดมาจากต้นตาลที่นี่เลยเพราะที่นี่ต้นตาลเยอะมากครับมีตั้งสองหมื่นกว่าต้นนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเยอะกว่านี้เพราะว่าตำบลห้วยกฎดอำเภอสันบุรีเราเนี่ยสมัยก่อนก็ได้ชื่อว่าดงตาลแล้วก็ดงเสือนะเพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็คนก็จะเป็นนักเลงนะเพราะว่ามีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ ที่วัดหลวงพ่อโมชี่หลวงพ่อโม<า>วัดจันทนารามรุ่นเดียวกันนู้นหลวงพ่อเดิมวัดแอที่นครสวรรค์นนะ<า>ดังพอกันนะฮะแล้วเนี่ยที่นี่ก็สมัยก่อนเนี่ย ต้นตาลมีเป็นแสนต้นตอนนี้ก็นยอยมากมากเลยใช่ครับต้องเรียนถามท่านผู้ว่านะคะถึงจุดเริ่มต้นเลยของการเกิดศูนย์การเรียนรู้นะคะแห่งนี้ขึ้นมาก็ทําให้ชาวบ้านเนี่ยได้มารวมตัวกันนะคะรวมถึงได้ผลผลิตออกมาที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะครับก็อันนี้เป็นต้องขอบคุณผู้นําชุมชนของตาบลห้วยกรดนะฮะของอำเภอสันบุรีเราเพราะว่าท่านก็เล็งเห็นว่าตาลตโนดเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็เป็นเหมือนกับ เป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองมาอยู่กับห้วยกรดเนี่ยมานานนานนมมากแลลวแล้วทุกวันนี้มันชักจะล่อยหลอลงเพราะว่าวิถีชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนไปชาวนาก็ทํานาใช้เครื่องจักรใช้อะไรเงี้ยนะก็ก็เลยเล็งเห็นว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นของดีมีคุณค่านะอันที่สองเนี่ยจะเป็นอาชีพที่ดั้งเดิมเป็นภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษถ่ายทอดไว้ให้อันที่สามก็ถ้าสืบทอดต่อเนี่ยถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ก็จะเป็นรายได้แล้วก็จะเป็นที่ที่ได้เรียนรู้ได้ให้คนมาท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็รวมตัวกันแล้วก็ก่อตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นท,ท่ทานนี้ทั้งนั้นก็มาจากพื้นฐานที่วิถีชีวิตของคนห้วยกรดเนี่ย<ห>ท่านปินต้นตาลทำน้ำตาลตะโหนดทำอะไรอยู่แล้วนะ<ห>ก,ก็มารวมให้เป็นองค์ความรู้เพื่อสะดวกกับคนที่จะมาศึกษาดูงานหรือว่าเด็กๆได้มาเรียนรู้แล้วก็ถ้าใครชอบก็สามารถ ต่อยอดเป็นอาชีพต่อไปได้ถือว่าดีมากๆนะคะทำให้เกิดศูนย์การเรียนรู้นะคะการทําตาลตโนนนะคะที่ตําบลห้วยกรดแห่งนี้นะคะทาให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็นําผลผลิตที่มีอยู่นี่แหละมาต่อยอดนะคะเมื่อพูดถึงต้นตาลจริงๆเห็นที่นี่ที่ท่านบอกไปนะคะเมื่อก่อนมีเยอะมากๆตอนนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะคะก็สองหมื่นต้นก็ถือว่าเยอะแล้วก็ในขณะเดียวกันผู้นําของที่นี่นะก็รวมตัวกันในการที่จะขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น อย่างของจังหวัดเองก็จะเพิ่มพื้นที่ปลูกต้นตาลตอนนี้ก็ขอให้ทางาท่านาที่อยู่ในเนี้ยนะผู้นําชุมชนเราเนี่ยช่วยเก็บรวบรวมเม็ดตาลไว้ให้เพื่อที่จะเพาะแล้วก็น้าฝนก็จะปลูกเพิ่มขึ้นอยู่สักหมื่นสองหมื่นต้นนะครับเมื่อพูดถึงต้นตาลน,นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมหลายท่าน,นจะเริ่มสงสัยแล้วคะ่ะท่านว่าถ้าเราอยากจะได้ ตาลมาเนี่ยหรือว่าก่อนที่จะมาทําเป็นน้ําตาลเนี่ยร,ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยจริงๆมีในช่วงระยะเวลาเป็นพิเศษค่ะต้นตาลน,นี่อายุเป็นร้อยปีนะฮะแต่ว่าพอเริ่มปลูกงอกขึ้นมาเนี่ยต้องมีเวลาไม่ต่ำกว่าสิบปี<า>นะต้นตาลถึงจะออกดอกออกจันทร<า>์ออกดอกออกจันทร์แล้วเนี่ยก็สามารถ10ปีพอตาลอายุ10ปีถ้าออกดอกออกจันทร์เนี่ยก็สามารถทําตาลได้เพราะว่าน้ําตาล ตนโนดที่เราจะได้มาเนี่ย<ฮ>าชาวสวนหรือเกษตรกรเนี่ยต้องปีนขึ้นมาเป็นยอดตาลน,นะ <ฮา S 2> แล้วก็ไปคัดเลือกอจันตาลหรือว่าดอกจ่าตาลเนี่ย <ฮา S 2> อันไหนเหมาะสมตัวผู้ตัวเมียใช้ได้หมดนะ <ฮา S 2> เลือกแล้วก็ใช้มีดปาดตาลเนี่ยเขาเรียกมีดปาดตาลที่เน็บเน็บขึ้นไปน <ฮา S 2> ะฮะเขาก็จะปาดปาดแล้วก็มีกระบอกนะกระบอกนี่ก็แฝนแบบนี้เลยใช่ไหมคะแฝงรองแต่กระบอกเนี่ยหนึ่งเนี่ยต้องฆ่าเชื้อ ภูมิปัญญาของคนที่นี่เขาฆ่าเชื้อถ้าดั้งเดิมทีเดียวเนี่ยไอเวลาเคี่ยวตาเนี่ยเขจะมีควันไวพระเจ้าก็บอกเนี่ยฟ้ามเอาควันไฟลม <ฮะ S 2> มันก็ลมประมาณสักห้านาทีสินาทีเป็นการฆ่าเชื้อฆ่อาเชื้อแล้วก็ะะมีกลิ่นหอมด้วยพอเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไอกระบอกเนี่ยไปนั่นก,ก็ต้องใส่ไม้เป็นไม้สมุนไพรตะเคียน นะหลายที่ก็ใช้แล้วแต่นะแต่ที่นี่ก็ใช้ตะเคียนค่ะรองก้นเพื่อไม่ให้มันบูดนะ,ะแล้วก็ไปแขวนไว้บนยอดตาลเดี๋ยวเมื่อกี้ที่ท่านผู้ว่าได้พูดถึงค่ะต้นตาลที่บอกว่ามีทั้งตัวผู้และตัวเมียจริงๆอยู่ในต้นเดียวกันหรือเปล่าคะท่านอ๋ออยู่คนละต้นฮะ,ะต้นตัวผู้ก็เขาก็สังเกตที่จันนะฮะที่ดอกมันอนะ,ะต้นตัวผู้ต้นตัวเมียนี่อยู่คนละคนละคนละต้นกันค่ะดอกตัวผู้เนี่ย จันมันหรือดอกมันเนี่ยมันจะเป็นยาวๆกลมๆยาวๆส่วนถ้าเป็นต้นตัวเมียเนี่ยสังเกตที่ดอกดอกก็จะมีตุ่มๆตุ่มๆแบบลูกตาอลอ่ะนะมีความแตกต่างสามารถสังเกตได้ค่ะ,คะ<ช>แล้วในเรื่องของไม้ที่ใช้นวดดอกตาลล่ะคะท่านก็แตกต่างกันฮะเพราะว่าไอ้ต้นตัวเมียเนี่ยความที่ดอกมันมีตุ่มๆมันมันไม่เรียบไม่ยาว ขาก็ต้องซอกซอนเข้าไปก็จะใช้่็เรียกว่าตะเกียบตัวเมีย<ฆ>แต่ตะเกียบตัวเมียเนี่ยกลมๆนะเป็นไม้สองอัน,นีบกันก<ฆ>ลมๆเพื่อจะสอดเข้าไปได้หลบตุ่มหลบอะไรแต่ว่าตะเกียบตัวผู้เนี่ยกับแบ,แบนแบนอย่างเงี้ยนะะใหญ่หน่อยนะ<ฆ>เพื่อน,นวด ก็ใช้แตกต่างกันมีความแตกต่างโดยเฉพาะชื่อก็แปลกด้วยนะคะไม้ที่ใช้นวดดอกตานอันนี้เป็นภูมิปัญญาของคนที่นี่เขาของชาวชาวสวนตานไม้ที่ใช้นวดดอกตานเรียกว่าตะเกียบนันเองนะคะแล้วก็มีความแตกต่างเป็นคู่ก็เลยเรียกตะเกียบแล้วก็เป็นตะเกียบตัวคู่ตัวเมียอีกถือว่าเป็นสามารถแยกออกได้ว่าเราจะใช้ตะเกียบนี้กับ แบบไหนกับต้นตัวผู้แล้วก็ใช้แบบไหนกับต้นตัวเมียนะคะก็คือถ้าเป็นตัวผู้ก็คือจะมีลักษณะแบนนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเมียก็จะมีลักษณะกลมนั่นเองค่ะแล้วเมื่อพูดถึงคนเกษตรกรชาวบ้านที่ขึ้นไปปินต้นตาลล่ะคะท่านคือก็เขาก็ต้องเป็นแบบถ้าหนุ่มๆหน่อยแข็งแรงหน่อยนะก็ปินไปได้เยอะต้นหน่อยนะแต่ถ้าเป็นคนมีอายุหน่อยก็จํานวนต้นก็ลดลง ก็แล้วแต่นะแต่ว่า <ฮะ S 1> ถ้าจะพอกินนี่ยก็ต้องปีนไม่ต่ำกว่า20ต้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นได้น้ำตาลไม่พอนะครับเรมะฉนนั้นเนี่ยเช้า,ชามาปุ๊บ <ฮะ S 1> เขาก็ปีน <ฮะ S 1> ใช่ไหมปีนเสร็จเขาก็เอากระบอกเปล่าขึ้นไปด้วยนะ,<ฮ>ะเอาไปเปลี่ยนกระบอกที่มีน้ำตาลอยู่แล้วเนี่ยก็เอาผูกเอวล,ลงมาอันอนเปล่าก็เอาวางรองน้ำตาลต่อ<ฮ>ะนะ ใช้มีดปาดลองแล้วอย่างนี้เกษตรกรที่ปีนขึ้นไปบนต้นตาลตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้วคะโอ้ตอนนี้เหลือน้อยนะฮะก็เฉพาะหน้าปกติก็เหลือไม่เกิน40นะฮะหน้าที่ชุกๆตาลชุกๆุกนะค่ะถ้าโดยทั่วไปก็ประมาณสัก20คนนะ20คนเริ่มต้นเลยแต่แรกเลยดีกว่านะคะอุปกรณ์การทําน้ําตาลจริงๆเราต้องใช้อะไรบ้างคะจริงๆก็นอกจากต้องมีต้นตาลมีดอกตาลมีกระบอกมี คนมีดปาดอะไรเรียบร้อยเนี่ย<ฮ>ะนะ,ะคนเนี่ยก็ต้องเป็นคนส่วนสําคัญ<ฮ>ะนะ,<ฮ>ะเขาก็จะต้องไปเก็บกระบอกมาใช่ไหมเก็บกระบอกมาเสร็จก็ต้องมาที่กลับมาบ้านก็จะมีเตานะเตาเตาเตาทำตาลเนี่ยจะเป็นเตาโบราณ <ฮะ S 1> มีใช้เชื้อเพลิงได้2อลักษณะ,<ฮ>ะหนึงใช้แกลบอันนี้พัฒนาขึ้นถ้าดังเดิมที่เราใช้ฟืนใช้ฟืนส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะใช้ไ,ไม้ไผ่ นะเป็นฟืนไม่ไผ่แห้งหรือเศษไม้เศษอะไรเงี้ยนะทั้งสองอย่างก็เป็นเชื้อเพลิงดั้งเดิมแต่แกลบเนี่ยก็พัฒนาขึ้นเ,เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีกระทะมีตะแกรง <ฆา S 2> กระชอนน่กระชอนนี่เรามีไว้เวลาเราไปเก็บมาเนี่ยเราก็เทเทใส่กระชอนก,อนกอนรองเศษวัสดุเศษไม <has> ้เศษอะไรที่เราใส่ไว้ใช่ไหมให้ให้สะอาดแล้วก็ลงไปในกระทะก็กจุดไฟเคี่ยวเฉยไม่มีอะไร S <S 2> <S 2> เคี่ยวเพื่ออะไรไล่น้ำออกจากน้ำตาลตะโหนจะหอมหวานอร่อยกลมกล่อมไม่หวานมากเพราะว่าเราเรายังมีน้ำปนอยู่เยอะน้ำที่ออกจากจันเนี่ยนะแต่ถ้าเคี่ยวต่อไปอีกสักชั่วโมงหนึง่งก็จะกลายเป็นน้ำตาลปึกแบบน,นี้น้ำตาลปึกแต่ที่แรกเขาจะเหลวๆนะฮะเหลวๆแล้วก็เอามาเทใส่ใส่ถ้วยตะไลเนี่ยถ้วยดินีอนี้นเดี๋ยว <S <S ขออนุญาตนะพนันนะชิมได้ฮะลองชมดมได้ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆต้องบอกต้องเรียนคุณผู้ชมนะคะว่าน้ำตาลที่แท้เนี่ยจะต้องมีกลิ่นที่หอมมีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่แข็งจะบีได้อันนี้จะดูออกเลยว่าเนื้อจะละเอียดมากใช่ครับบีได้เดี๋ยวผมบีให้ค่ะท่านอาจจะเค็มนิดนึงนะเนี่ยโทษนะแล้วปกติชาวบ้านนี่เขามารวมตัวกันทํานี่ต้อง ส่วนใหญ่เขาใช้เวลาเป็นกี่ชั่วโมงคะท่านคือตอนนี้ก็แต,แต่ละครอบครัวทําท,ทั้งวันเพราะว่าเขา,เามีเวลาเก็บตาลเนี่ยสองรอบนะรอบเช้าเนี่ยก็หกโมงเช้าก็เริ่มละก็เหลือน้อยไปทุกทีทุกทีแต่ว่ากา็สบายใจได้เพราะว่าผู้นําชุมชนเขาช่วยกันตั้งศูนย์เรียนรู้แล้วก็พยายามให้การเรียนรู้กับลูกหลานเนี่ยให,ให้รักษาแล้วก็หวงแหนอา,อาชีพทําตาโนดไว้ ก็น่าจะเป็นหลักประกันได้ว่าเมืองสันบุรีเราเนี่ยจะช่วยทำให้คนไทยได้มีโอกาสกินน้ำตาลสดกินตาลตะโหนดเนี่ยเป็นน้ำตาลที่มีคุณค่าทางอาหารสูงแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทำรดช่องทำขนมนี่อร่อยที่หนึ่งแหละนะทำกับข้าวเนี่ยมันกลิ่นหอมไม่เหมือนน้ำตาลทรายไม่เหมือนอะไรแล้วไม่มีสารอะไรเจือปนเลยนะสารกันบูดก็ไม่ได้ใส่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ได้จากธรรมชาติแล้วเราก็นํามากลับมาทาแล้วก็สามารถนอกจากขายได้เนี <S <S ่ยก็นํามาใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะคะในการในเรื่องของประโยชน์ที่ใช้ในการประกอบอาหารทําขนมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ สนับสนุนรายการโดยไส้กรกตราบีลักกี้หลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสูงนอกจากวิธีการทำน้ำตาลตะโนดนะคะรวมถึงการเคี่ยวนะคะตาลตะโนดจนได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ท่านผู้ว่าได้ให้ปันชิมไปน้อยีนีนะคะทั้งแบบเหลวและแบบแข็ง ยังมีผลผลิตนะคะที่ได้จากต้นตาลอีกหลายอย่างเลยใช่ไหมคะคุณว่าคือต้นตาน,นี่มีประโยชน์ตั้งแต่รากยันยอดเลยะนะคือในเรื่องของลำต้นเรื่องของรากเนี่ยก็ไปทำพวกเฟอร <นะ S 1> ์น,นิเจอร์นะ,ะอย่างที่นะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างงี้นี่ใบใบเนี่ยก้านก้านก้านใบมันเอามาทำโต๊ะทำของเครื่องใช้นะฮะไม้มันก็ไปทำฝาบ้านทำพื้นบ้านได้ะนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกัน เคยเห็นไอ้ชาวนาก็ใส่หมวกหรือใส่เหละไหมคะเขาเรียกเหละเละนะหมวกหมวกชาวนาเนี่ยก็เอามาจากใบตาลสารนะหรือว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นลูกอ่อนอ๋ออันนี้นี่ต้องบอกผู้ชมนี่ลูกจริงๆเลยนะะคลูกจริงๆลูกจริงๆฮะเนี่ยนะครับก็เขามาเฉาะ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 นี่ก็เฉาะไว้ละก็แกะออกมาเนี่ยลูกอ่อนเนี่ยเจ้าตาลเขาเรียกเจ้าตาลเจ้าตาลนี่ก็ ขายใส่ถุงไม่รู้ผมไปวางไว้ไหนแล้วไม่รู้เนี่ยเนี่ยอร่อยลองชิมนิดก็ได้โอ้โหอันนี้นี่จืดแต่จะจืดนะต้องบอกว่าสดสดเลยนะคะเก็บจากต้นนะคะใช่ใช่ใช่จะชุ่มคอแล้วก็แก้กระหายน้ำได้ดีอร่อยมากๆเลยค่ะแต่ถ้าถ้าให้มีรสชาติพิเศษเนี่ยเขาจะไปเชื่อม เอาไปเชื่อมเอาไปทำเป็นขนมหวานด้วยใช่ไหมคะลูกตาลอยแก้วไงโอ้โหของโปรดเลยค่ะแล้วเนี่ยดีแล้วว้ยจะได้ขอให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ห้วยกดก็แสดงว่าต้นตาลต้นหนึ่งเนี่ยสามารถนํามาใช้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างจากต้นตาลเนี่ยนำมาเป็นประโยชน์ให้กับเราได้หมดเลยครับใช่ครับแล้วก็ที่สําคัญนะตาลต้นหนึ่งเนี่ยอายุยืนเป็นร้อยปี เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะช่วยให้ความร่มเย็นช่วยให้เป็นแหล่งอาหารแหล่งที่ทรามหากินของคนเนี่ยได้เป็น100ปร้อปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าม่ารุ่นน้องปันเนี่ยนะเริ่มปลูกไว้เนี่ยหลานน้องปันน้องปันก็ยังได้กิน โอ้โหถ้าทุกคนแบบว่าร่วมมือร่วมใจการปลูกแล้วก็อนุรักษ์ต้นตาลอาไว้รวมถึงมาทําผลผลิตดีๆอย่างนี้ให้กับชุมชนแล้วก็สังคมนะคะก็จะเกิดประโยชน์รวมถึงวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เยาวชนตอนนี้นักเรียนหลายๆตอนนี้เป็นนักเรียนที่โรงเรียนไหนคะที่เรารีนตอนนี้ก็มีโรงเรียนห้วยกดมีโรงเรียนวัดใหม่บําเพญบุญมีหลายโรงเรียนรอบๆเนี่ยเขาก็มาเรียนรู้กันรวมทั้งที่อื่นๆนะก็มาเพราะนั้นเนี่ยก็พอมีหวังนะ โดยพ่อ,อยายิ่งผู้ใหญ่ที่เป็นผู้นําชุมชนในขณะนี้ของห้วยกรดเนี่ยก็ช่วยกันปลูกต้นตาลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยอมเสียสละมาช่วยสอนเด็กๆนะให้รู้จักการทําตาลเคีเ่ยวตาลรู้จักเก็บตาลรู้จักประโยชน์ของตาลเนี่ยก็ผมว่าน่าจะเป็นความหวังว่า,าตาลตโนดจะไม่หายไปจากห้วยกรดชัยนาทน,นะครับก,ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องดีมากเพราะว่าในหลวงก็บอกเราแล้วว่า ให้เราต้องพึ่งตนเองเพราะนั้นเนี่ยน้ำตาลเนี่ยก็เป็นอาหารที่ดีแล้วก็ในขณะเดียวกันไม่ต้องไปง้อไม่ต้องไปพึ่งเรื่องของกระบวนการที่จะต้องทำให้โลกร้อนไม่ต้องไปใช้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ต้องไปใช้ฐานหินอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะทําตาตลตนดทานกันได้ค่ะท่านผู้ว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการครอบจักรวาลอยู่นะคะอาจจะสนใจอยากจะมาเรียนรู้ค่ะวิธีการทําน้ําตาลเคี่ยวน้ําตาลรวมถึงอยากจะไปดูต้นตาลจริงๆเลยสามารถมาเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้เลยใช่ไหมได้เลยครับโทรติดต่อมาตามเบอร์ที่ที่ขึ้นอยู่ในข้างล่างเนี่ยะะตอนนี้ได้เลยครับลแล้วก็โทรติดต่อมาเลยฮะแล้วเขายินดีฮะไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ่ะเพราะว่าพวก ผู้นำที่นี่เขาจิตใจเสียสละก็เป็นคนดีช่วยเหลือสังคมนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องเกรงใจโทรได้เลย แล้วก็มากินนอนอยู่ในพื้นที่ได้เลยะนะครับแน่นอนว่าตำบลห้วยโกรดยินดีต้อนรับนะคะนอกจากต้นตาลที่เราเห็นนะคะว่าได้ผลิตภัณฑ์ออกมาให้เราได้รับประทานกันนอกจากนี้ที่ตำบลห้วยโกรดแห่งน,นี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ<อ>เป็นวัดที่สําคัญมากๆก็ใครมาห้วยโกรดหรือมาสันบุรีเนี่ยนะครับถ้ามาที่ห้วยโกรดอย่างเดียวเนี่ยก็มีหลวงพ่อโมหรือวัดจันทนารามเป็น พระเถระที่ศักดิ์สิทธิ์เกจิอาจารย์ชื่อดังกล้องโลกเลยนะครับมีตะกุดมีรูปภาพแล้วก็คนนิยมมาอธิษฐานขอ,อขอพรอีกที่หนึงก็หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บํเพ็ญบุญมียันพยาช้างฉัดทันที่คนนับถือกันมากาแล้วก็ที่สำคัญตอนเช้าๆที่ตลาดาวัดหลวงพ่อโมเนี่ยจะมีรอบๆวัดเนี่ยนะจะเป็นตลาดวิถีชาวบ้านเลย แกับดินขายกันบรรยากาศดีมากอยากให้มาแล้วก็ <Maybe. S 1> มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่นี่ก็ดังนะ,ะก็สามารถมาศึกษาแล้วก็ที่สำคัญนะ,ะวัฒนธรรมพื้นบ้านที่นี่ที่ยังเข้มแข็งอยู่คือลัมนาลันรรมนาเด็กๆเล่นโอ้เพราะ มีโอกาส<ม>อยากให้มาเที่ยวได้เลยค่ะ,ะถือว่าที่ตำบลห้วยกรดนะคะอำเภอสันบุรีแห่งนี้จังหวัดชัยนาธนะคะคร,ครบจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วก็ ยึดตามหลักแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะทำให้คนในชุมชนมีความสามัคคีค่ะแล้วก็ได้ทํากิจกรรมร่วมกันนะคะรวมถึงต่อยอดถึงลูกหลานรวมรถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ได้เรียนรู้วิธีการทําตามตนะดให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะสาหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทค่ะท่านสุธิพงศ์จุนเจริญที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ สำหรับอาทิตย e, you ์หน uh ้าค่ะค wow. ุณผู้ชมสามารถติดตามรายการครอบจักรวาลได้ใหม่นะคะเพราะเรายังอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทค่ะและต้องรบกวนท่านผู้ว่านะคะนำปันไปพบกับโครงการแล้วก็กิจกรรมดีๆกันอีกนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะปันและท่านผู้ว่าต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับรายการครอบจักรวาลได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา8นาฬิกาทางช่อง5สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ